ถึงอีกเรื่องที่วันนี้อยากนำมาเล่าให้ฟังก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการขาดแคลนทองแดงแล้วมันกระทบกับ AI หลายคนคงงงครับว่าทองแดงมันเกี่ยวอะไรกับ AI วันนี้ก็มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันแล้วกันว่าแล้วทองแดงมันเกี่ยวอะไรกับ AI ครับ ทั้งที่มันเป็น
หมอนสุขภาพเทมซอฟรุ่น 3D Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ ซื้อได้ที่ FN ทุกสาขาและ FN Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ
เรียกว่า แร่ที่หาได้ค่อนข้างง่ายนะแล้วก็ราคาถูกแล้วก็ถูกใช้อยู่มากมายนะไม่ว่าจะพวกสายไฟสายต่างๆอะไรพวกนี้นะที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหลายเนี่ยเขาใช้สายทองแดงอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่แค่แร่หายากอย่างเดียวครับที่กำลังเผชิญปัญหาด้านห่วงโซ่อุปทานหรือว่าดีมานด์ที่เกิดขึ้นครับแต่ทองแดงกำลังจะกลายเป็นอีกหนึ่ง แร่ธาตุที่กำลังมีความต้องการสูงเพราะเทคโนโลยีแห่งอนาคตอย่าง AI หรือรถไฟฟ้าเนี่ยต้องการใช้ทองแดงแล้วมันไปใช้ในกระบวนการไหนแล้วอะไรทำให้ทองแดงมีผลกระทบมากขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่าผู้เชี่ยวชาญออกมาเตือนครับว่าทองแดงเนี่ยกำลังกลายเป็นคอขวดครับเพราะว่า มันมีความต้องการเพิ่มมากขึ้นแต่การลงทุนในการผลิตเหมืองแร่เนี่ยมันก็ไม่ได้ขยายตามทันครับผู้ผลิตในซีกโลกตะวันตกเริ่มพิจารณาการลงทุนสร้างโรงถลุงแร่ใหม่นะครับเพื่อที่จะ สร้างเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะโรงถลุงในสหรัฐอเมริกานะครับ อย่างเช่นผู้ผลิตรายใหญ่ในยุโรปที่ชื่อว่า Aurubis นะครับเขาก็มีการพยายามที่จะเพิ่มเติมแล้วก็จะสร้างโรงถลุงในสหรัฐอเมริกาด้วยมาตรฐาน สิ่งแวดล้อมต่างๆก็เริ่มเข้มงวดมากขึ้นการที่จะขอโรงถลุงเนี่ยหรือว่าสร้างทำการผลิตเนี่ยก็ทำได้ยากขึ้นเพราะว่ามันต้องผ่านมาตรฐานต่างๆแล้วก็สร้างเรื่องเกี่ยวกับ sustainable เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้วยเนาะ อันนี้ก็ต้องมาดูกันครับทางด้านของ สงคราม ของราคาแล้วก็ trade war เนี่ยก็ยังคงอยู่ครับทางด้านของ สหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประกาศขึ้นภาษีทองแดงมากกว่า 50% เพื่อดึงฐานผลิตเข้ามาอยู่ในอเมริกาไม่งั้นก็อยู่ที่จีนหรือว่าอยู่ในเอเชียเยอะเกินไปเนาะ ทำให้ราคาทองแดงเนี่ยพุ่งสูงถึง 12,330 ดอลลาร์ต่อเมตริกตันนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าจะทะลุสถิติเดิมได้ในไม่ช้านี้ก็คือราคาของทองแดงก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆครับห่วงโซ่อุปทานเนี่ยค่อนข้างที่จะเปราะบางมากๆนะราคาที่เพิ่มขึ้นปัจจุบันนี้ก็ส่งผลต่อ supply แล้วกัน ซึ่งจะมีผลกระทบถึงขั้นที่อาจจะทำให้ เขาเรียกว่า short supply หรือว่าไม่เพียงพอครับ CEO ของ London Metal Exchange นะหรือ LME เนี่ย เขาก็บอกออกมาว่าตลาดซื้อขายโลหะ ขนาดใหญ่แบบนี้นะก็ออกมาเตือนว่าทองแดงอาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการค้าเหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับแร่หายากครับแล้วก็มีการกีดกันทางการค้าด้วยอันนี้ก็ เป็นการแสดงความห่วงใยออกมาว่าเอ้ย ทองแดงก็จะกำลังจะกลายเป็นเรียกว่า สินค้าอุปโภคที่ มีการกีดกันทางการค้าได้นะครับแล้วก็จะทำให้ราคาทองแดงเนี่ยดีดพุ่งสูงมากยิ่งขึ้นแล้วทองแดงเนี่ยมันไปเกี่ยวอะไรกับ AI ก็ต้องบอกว่าทองแดงไม่ได้เป็นแค่ใช้ในเรื่องของงานก่อสร้างหรือว่าสายไฟอย่างเดียวครับแต่มันถูกใช้อยู่ในเซมิคอนดักเตอร์สายเคเบิลระบบระบายความร้อนต่างๆพวก heat sink อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อน AI แล้วก็ Data Center เพราะว่าสายที่เชื่อม ไอตัว Data Center ทั้งหลายเนี่ยมันก็คือทองแดงนั่นเองครับผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าตลาดทองแดงทั่วโลกเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ถึง 24% ในอีก 10 ปีข้างหน้าแล้วอาจจะสูงเพิ่มขึ้นถึง 40% ภายในปี 2035 ก็ต้องบอกเลยครับว่ามันค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็มีความ ต้องการมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อน4ด้านครับไม่ว่าจะเป็น AI Data Center งบประมาณทางด้านทหารที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็การพัฒนาอุตสาหกรรมในอินเดียแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะพลังงานทดแทนต่างๆเนี่ยมันต้องใช้ ทองแดงครับโดยเฉพาะพวกพลังงานไฟฟ้าเนาะอย่าง EV หรือว่า solar rooftop อะไรพวกนี้นะโซลาร์เซลล์อะไรพวกนี้มันก็ต้องใช้สายทองแดงครับในการส่งพลังงานนั่นเองนะมันก็เลยทำให้ทองแดงเนี่ยราคาสูงขึ้นนะครับนั้นถ้าเกิดใครลงทุนนะนักลงทุนทั้งหลายก็ลองจับตาดูหน่อยแล้วกันว่าทองแดงจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นหรือเปล่าส่วนสำหรับใครที่กำลังมองหา สินทรัพย์หรือว่าการลงทุนนะก็ลองสังเกตราคาของทองแดงด้วยเพราะว่าตอนนี้ทองกับเงินก็ขึ้นไปหมดแล้วนะทองแดงกำลังมาก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ โอเค ไปต่อเรื่องต่อมา
หมอนสุขภาพเทมซอฟรุ่น 3D Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น หรือปวดต้นคอ หมอน 3D Orthopedic จาก Temsoft ถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับสรีระแบบ Ergonomic ช่วยลดการตึงของต้นคอ และทำให้หลับลึกมากยิ่งขึ้น ด้วยนวัตกรรม Cooling Genesis ที่สามารถดูดความร้อนออกจากศีรษะ และทำให้การนอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถเพิ่ม Deep Sleep ได้สูงสุดอีก 45 นาที ด้วยดีไซน์ที่โค้งเว้ารองรับสรีระของศีรษะและต้นคอ ไม่ว่าจะเป็นการนอนแบบหงาย ตะแคง หรือนอนคว่ำก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการหลับลึกได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถซื้อได้ที่ FN ทุกสาขาและ FN Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ